สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 นะครับ เจอกันในปีใหม่นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นักเรียนทุกคนนะ เจอกับครูริวนะครับในบทที่ 2 อยู่นะครับ ก็คือเรื่องของอัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละนะครับใน EP ที่ 3 ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง เรื่องสุดท้ายของบทนี้นะครับนั่นคือ เรื่องของร้อยละนะครับ เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูครับ การเขียนอัตราส่วนในรูปของร้อยละนะครับร้อยละนักเรียนนะครับ น่าจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับ เช่นนะครับครูยกตัวอย่างนะครับ คือ การฝากเงินกับธนาคารครับได้ดอกเบี้ยร้อยละ3ต่อปีสิ่งพวกนี้นักเรียนอาจจะเคยเห็นเนาะคำว่าร้อยละ3ต่อปีประมาณนี้นะครับ หรือ นะครับนักเรียนไปซื้อโทรศัพท์มือถือนะสมมตินะครับเขาก็ติดประกาศบอกว่าดอกเบี้ย 0% นาน 10 ปีนาน 10 เดือนนะครับไม่ใช่ 10 ปีนะครับ สิ่งพวกนี้นะครับ 0% นะครับอันนี้ก็คือนักเรียนก็คือเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ หรือนะครับ ไปซื้อของนะครับลดราคาลงจากป้าย 30% แบบนี้นะครับ 30% พวกนี้แหละครับคำว่าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนี่แหละครับคือเรื่องที่เรากำลังจะเรียนนะครับเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับความหมายเหมือนกันนะครับ โอเคลุยต่อครับ นะครับร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบปริมาณใดปริมาณ1ต่อ100นะครับเราจะเอาปริมาณนั้นมาต่อกับ100นะครับนั่นก็คือร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับเช่นนะครับคำถาม นานาขายกระเป๋าครับใบหนึ่งได้กำไร 15% นะ 15% เมื่อกี้เราบอกว่าต้องเอามาต่อกับ100ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้านานาซื้อกระเป๋ามาในราคา100 บาทนะครับนานาจะขายกระเป๋าใบนี้ได้ในราคากี่บาทนะครับนักเรียนลองตอบคำถามในใจสิ กำไร 15% กำไร 15% เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ เขาจะขายกระเป๋าใบนี้ในราคา115 บาทครับ เพราะว่าต้นทุนคือ100 บาทแล้วเขาเอากำไร 15% ใช่ไหม ก็ต้องเพิ่มไปอีก15 บาทก็คือเรา ซื้อมา100แต่เราขายไป115แบบนี้นะครับนั่นก็คือ 15% ก็คือเอามาเทียบกับ100นั่นเองมันจะเข้าใจง่ายนะครับ ไปดูต่อครับ แบบนี้ครับเห็นไหม115มาจากไหนก็คือเอา100ก็คือต้นทุนนะครับต้นทุน แล้วก็บวกอีก15 บาทก็คือกำไรนะครับแต่ถ้ามันส่วนร้อยหรือต่อร้อยเมื่อไหร่นะครับไอ้ตัวที่มันเป็นกำไรตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ทันที เนาะ นะครับหรือเขียนในรูปของอัตราส่วนก็ได้นะครับ15ต่อร้อยหรือ15ส่วนร้อยแบบนี้นะครับนักเรียนก็ผ่านมาแล้วเนาะในบทที่ผ่านมานะครับ 15 ต่อร้อยหรือ 15% คำว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือต่อร้อยนั่นแหละครับ เนาะ หรือสมมุติง่ายๆนะครับก็คือ 20% สมมุตินะครับตัวอย่างง่ายๆ 20% นะครับถ้าเราเขียนในรูปของอัตราส่วนก็คือ 20 ต่อร้อยนั่นเอง นะครับคำว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนร้อยนั่นเองนะครับ เนาะหรือยกอีกตัวอย่างครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น 35% หรือร้อยละ 35 ก็ได้นะครับ มันก็คือ 35 ส่วนร้อยครับ เนาะ คำว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนร้อยนั่นแหละ นะครับ โอเคลุยต่อครับ ฝากเงินกับธนาคารครับได้ดอกเบี้ยร้อยละ3ต่อปี เขาใช้คำว่าร้อยละ3เห็นไหมร้อยละเราก็ต้องเอามาเทียบกับ100บาทของเราครับ ถ้าสมมุติว่าเราฝากเงินกับธนาคาร100บาทนะเมื่อครบ1ปีเราก็จะได้เงินดอกเบี้ยมา3บาท นะครับนี่คือความหมายของคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เนาะ นักเรียนน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เราต้องเอาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ไปเทียบกับ100นะครับเราก็จะเห็นภาพมากขึ้น เนาะ โอเค ไปต่อนะครับ หรือเขียนเป็นอัตราส่วนก็คือ3ต่อร้อยหรือ3ส่วนร้อยนั่นเองเนาะคำว่าร้อยละก็คือส่วนร้อย นะครับต่อไปครับเราจะนำความรู้นะครับเรื่องของร้อยละที่เราเข้าใจความหมายไปเมื่อกี้นะครับมาเขียนให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนดูครับ นักเรียนเจอครับคำว่าร้อยละ70ลองเขียนเป็นอัตราส่วนนะครับนักเรียนจะเขียนได้ว่า70ส่วน100นั่นเองนะครับเพราะว่าร้อยละ70นะครับหรือ 70% นะครับก็คือส่วนร้อยใช่ไหมเราก็เอา70ขึ้นนะครับขึ้นไว้ด้านบนนะครับแล้วก็เอาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือส่วนร้อยไว้ด้านล่างเนาะ ลองไปดูตัวอย่างอีกตัวอย่างคือ 30% ครับเขียนให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนได้ว่า 30 ส่วนร้อยครับ ง่ายๆเลยนะครับเมื่อนักเรียนเจอร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราเขียนส่วนร้อยไว้เลยนะครับต้องเขียนส่วนร้อยนะครับ นะ มาดูครับอีก3ข้อครับร้อยละ45ในข้อที่1นะครับเขียนให้เป็น อัตราส่วนก็คือ45ส่วน100นะครับหรือถ้านักเรียนตัดทอนได้ใช่ไหม เอาไม่5ก็ได้ครับ5 9 45 5 2 10 5 0นะครับก็เป็น9ส่วน20นั่นเอง เนาะหรือข้อที่2ครับ 25.75% ก็คือ 25.75% ก็คือส่วน100นะครับ ข้อที่3ครับ1เศษ3ส่วน 5% หรือ8ส่วนเศษ8ส่วน 5% นะครับ เราเจอตรงนี้ครับเห็นไหม เจอตรงนี้ครับ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนปากกานิดหนึ่ง เป็นสีขาวนะครับ8ส่วน5นะครับ8ส่วน5%นะเป็นยังไงครับมาดูกันนะครูขออนุญาตเขียนด้านนอกนะ8ส่วน5เปอร์เซ็นต์ก็คือส่วน100ถูกต้องไหมครับเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วน100เพราะฉะนั้น นักเรียนก็จะเริ่มงงแล้วครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ที่ของครูไม่พอครูขอลบก่อน ต้องเขียนตัวเล็กกว่านี้ครับ เอาใหม่นะครับ8ส่วน5เปอร์เซ็นต์ก็คือส่วน100นะครับ ส่วน100 100ตัวนี้มันคือส่วน1อีกครั้งหนึ่ง นักเรียนอาจจะงงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ส่วนมันก็คือการหารเราเปลี่ยนหารตรงนี้ครับเปลี่ยนหารตรงนี้นะครับกลายเป็นคูณครับ มันก็จะกลายเป็น8ส่วน5นะครับ คูณนะครับการคูณให้กับเศษเป็นส่วนคือกลับตัวล่างครับ ปิ้นจะลิ้นมันครับเอาเลข1ไปไว้ด้านบนเอา100ไว้ด้านล่างครับ ตรงนี้ครับ โอเคนะครับคูณกันไปคูณกันมาครับกลายเป็น8ส่วน500ครับอันนี้ครูขอไปไวๆเลยนะครับบางคนนักเรียนอาจจะงงนะครับเพราะฉะนั้นเราตอบครับตอบแบบนี้เลยครับ จบครับ <laughs> ใครตามไม่ทันไม่เป็นไรครับข้อนี้ครูมาหลอกเล่นนะครับครูมาวัดกลืนนักเรียนเฉยๆนะครับว่าตามทันไหมนะครับไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเอาแค่2ข้อบนก็พอนะครับเพราะฉะนั้นไปต่อครับไปต่อครับอันนี้ไปต่อนะครับ การคำนวณเกี่ยวกับร้อยละนะครับและโจทย์ปัญหานะครับเอาความรู้ร้อยละเมื่อกี้ครับมาลงสู่การคำนวณครับเป็นยังไงครับไปดูครับ แอนนาครับผู้หญิงคนนี้นะครับมีเงินอยู่100บาทครับเขาบอกว่าใช้เงินไป25บาทนะครับ และคำถามก็คือแอนนาใช้เงินไปร้อยละเท่าไหร่ เห็นไหม ตอนนี้นะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดคือเขาเริ่มต้นไปที่100บาทครับมี100บาทแต่ใช้ไป25บาทครับ เพราะฉะนั้นแอนนาจะใช้เงินไปทั้งหมด ร้อยละเท่าไหร่คำตอบก็คือ ร้อยละ25ไปเลยถูกต้องไหมครับเพราะว่าตอนนี้เราเทียบกับ100ไปแล้วใช่ไหมครับส่วนที่ใช้ไปนะครับมันก็คือร้อยละแน่นอนละนะครับเพราะเราต่อกับ100เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเนาะ ง่ายๆ แต่ในข้อนี้ครับ แอนนามีเงินอยู่50บาทแล้วเขาใช้ไป25บาทเหมือนกัน ใช้ไป25บาทแต่เงินจาก100เขาเหลือแค่50นะครับในข้อนี้นะครับ แอนนามีเงิน50บาทแต่ใช้ไป25บาทคำถามเดียวกันคือแอนนาใช้เงินไปร้อยละเท่าไหร่ ตอนนี้เราจะยังตอบร้อยละไม่ได้ครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้ส่วน100นะครับเพราะตอนนี้เปลี่ยนจาก100เป็น50ไงครับ เราก็ต้องทำ50ตรงนี้ให้เป็น100นะครับง่ายๆก็คือ อ้าวหายง่ายๆก็คือเอา50ตรงนี้ไปคูณ2ใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็น100บาท อันนี้คือวิธีลัดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคูณ2ตัวด้านล่างเราก็ต้องคูณ2ครับ มันก็จะกลายเป็น50บาท เราก็จะตอบได้เลยครับว่าแอนนาใช้เงินไปร้อยละ50ครับ เพราะว่าเราต่อกับ100ด้านบนไงครับนะเราต้องทำให้มันเป็น100ก่อนนะครับเราถึงจะตอบเป็นร้อยละได้เนาะเพราะร้อยละคือการส่วน100นะครับ หรืออันนี้คือวิธีลัดนะครับมาดูวิธีตรงครับ ใช้ไปส่วนเงินทั้งหมดอันนี้คืออัตราส่วนในการหาข้อนี้ครับ เงินที่ใช้ไปส่วนเงินทั้งหมดนะครับใช้ไปเท่าไหร่ครับใช้ไป25ส่วนกับเงินทั้งหมดก็คือ50บาทเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราจะยังตอบร้อยละไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะด้านล่างยังไม่ใช่100ไงครับ เราต้องทำส่วนด้านล่างเป็น100ทำยังไงครับก็คือเอาด้านล่างคูณ2ให้กลายเป็น100ซะใช่ไหม50คูณ2ได้100ใช่ไหมคูณ2ด้านล่างก็ต้องคูณ2ด้านบนครับ คูณ2เสร็จครับมันก็จะกลายเป็น50ส่วน100เห็นไหมเพราะฉะนั้นร้อยละเท่าไหร่ก็คือร้อยละ50ตอบด้านบนครับ นี่ พอเข้าใจเพิ่มขึ้นไหมหรือว่างงอยู่นะครับงงก็ย้อนกลับไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคไปต่อนะครับ ในกรณีนี้ครับ การคำนวณเกี่ยวกับร้อยละครับแยกเป็นแค่3กรณีครับกรณีที่1คือ นักเรียนจะเจอครับ m เปอร์เซ็นต์ของ n เป็นเท่าไหร่เช่น 20% ของ90เท่ากับเท่าไหร่ นี่กรณีที่1นะครับจะมีรูปแบบแบบนี้นะครับ มาดูกันครับ การแก้คำนวณในกรณีที่1ครับ 20% ของ90เท่ากับเท่าไหร่ ง่ายๆครับ 20% นักเรียนก็แปลงตัวนี้ออกมาก่อนครับเป็นอัตราส่วนครับ 20% ก็คือ20ส่วน100ถูกต้องไหมครับ 20% ก็คือ20ส่วน100คำว่าของนะครับเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอะไรได้ครับ คำว่าของคือคูณนะครับคูณนะครับ ต่อไปเจอเลข90ก็เอา90มาได้เลยก็กลายเป็น20ส่วน100คูณ90ครับ เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็คำนวณครับ เอา0ตัด0ครับ0ตัด0อีกครับมันก็จะเหลือ2กับเลข9ก็2 9 18ครับตอบ18ได้เลยเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 20% ของ 90 คือ 18 นั่นเองจบครับ ง่ายๆเนาะตามตัวเลยครับ 20% ก็คือ 20 ส่วน 100 ของก็คือคูณ 90 ก็คือ 90 คำนวณคำนวณคำนวณเสร็จก็ตอบ 18 ได้เลย นี่คือกรณีที่ 1 ง่ายๆนะครับ ไปดูกรณีที่ 2 ครับ เขาบอกว่า 5 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 50มาดูกันครับ กรณีนี้ครับ เริ่มงงขึ้นมาครับ 5 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 50 เพราะฉะนั้นเขาถามว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เรายังไม่รู้เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มีตัวเลข 5 กับ 50 มาให้ เราเอาตัวเลขที่อยู่ที่เราเห็นนี่แหละมาส่วนกันได้เลยครับ 5 ส่วน 50 นะครับ แล้วเขาถามว่าเป็นคำว่าเป็นตัวนี้ครับ มันคือเครื่องหมายเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเราไม่รู้ครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่เปอร์เซ็นต์มันคือส่วน 100 แบบนี้ครับ ไปช้าๆนะครับเอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง 5 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 50 ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม แต่เราเจอเลข 5 กับ 50 เอา 5 กับ 50 ตรงนี้ครับ มาส่วนกันได้เลย กลายเป็น 5 ส่วน 50 ตรงนี้นะครับ แล้วเขาถามว่าเป็นก็ดึงเครื่องหมายเท่ากับลงมา กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือ x เปอร์เซ็นต์ตัวนี้คือยังไม่รู้นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์มันคือส่วนร้อย พอได้แบบนี้ครับ ก็คำนวณออกมาครับ คำนวณออกมายังไง ด้วยคูณไขว้จำได้ไหม เอา 100 ขึ้นไปคูณเลยครับ มันก็จะกลายเป็น 5 คูณกับ 100 เห็นไหม เอา 100 ขึ้นไปคูณ เราก็ทำการตัดครับ 0 ตัด 0 5 1 5 5 2 10 กลายเป็น 5 คูณ 2 นะครับ เพราะฉะนั้น x ก็ตอบ 10 ได้เลย คำตอบก็คือ 5 เป็น 10% ของ 50 ไม่ทันก็กลับไปดูใหม่นะครับ อย่าปล่อยให้งงนะเนาะ 5 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเป็น 10นะครับ ตัว x นี่คือกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือตรงนี้ครับ เราหาได้ครับว่ามันคือ 10 ครับ แล้วก็เอา 10 ตรงนี้ไปใส่ครับ เป็น 10% ของ 50 มาดูกรณีสุดท้ายครับของวันนี้นะครับ เขาถามว่า 6 เป็น 25% ของจำนวนใด กรณีที่ 3 6 เป็น 25% ของจำนวนใดมาดูกันครับ เขาบอกว่า 6 ใช่ไหม6นะแต่ส่วนอะไรไม่รู้อ่ะใช่ไหม6ส่วนอะไรไม่รู้ครับแต่มันเป็นก็คือเท่ากับ 25% ก็คือ 25 ส่วน 100เห็นไหม ไปไปมามาเราก็ได้สมการขึ้นมาเองครับ เห็นไหมอีกครั้งหนึ่งนะครับ 6 ก็คือเลข 6 แต่ 6 ส่วนอะไรไม่รู้อ่ะเราก็ต้องติดตัวแปร x ไว้ครับ แล้วเขาบอกว่าเป็นก็คือเท่ากับ 25% ก็คือ 25 ส่วน 100 ครับ เห็นไหมอยู่ๆก็ได้สมการขึ้นมาทำการคูณไขว้ขึ้นไปครับ คูณไขว้ขึ้นไปเห็นไหมคูณไขว้ขึ้นไปคูณแบบนี้นะครับ นักเรียนถ้านักเรียนเก่งแล้วนะครับนักเรียนก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับปึ๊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 บนี่เท่ากับ x นะครับ แต่บางคนอาจจะงงอยู่นะครับครูเอามาจากไหนก็คือ ตัว 25 ครูเอาลงล่างครับ100เอาขึ้นบนนะครับ แล้วตัว x ตัวนี้ครับก็สลับกับ 25 ไปไว้ด้านบน ถ้านักเรียนคูณไขว้เป็นนะ ครูว่ามีนักเรียนหลายคนงงแน่นอนเลย ไปทำช้าๆกันนะครับ6ตัวนี้นะครับอยู่ที่เดิม นะครับ6ตัวนี้นะครับอยู่ที่เดิม ครูเอา100ด้านล่างขึ้นไปคูณครับมันก็กลายเป็น6คูณ100โอเคนะ ต่อไป x คูณไขว้ขึ้นไปด้านบนมันกลายเป็น25คูณกับ x ครับ x นะแต่ครูต้องการตัว x ตัวนี้ตัวเดียวครับครูต้องเอา25นี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง มันคูณอยู่ครูก็ย้ายลงไปหารครับ เนาะมันก็กลายเป็นแบบนี้ออกมาครับฝั่งขวามือก็เหลือแค่ตัว x ตัวเดียวเห็นไหมมันก็จะเกิดบรรทัดนี้ออกมาครับ อันนี้คือ ไปแบบช้าๆนะครับ เนาะคูณไขว้นั่นเองก็ EP ที่ผ่านมาเราก็เรียนไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการตัดทอนครับ25 1 25 25 4ได้100ครับ ต่อไปก็6คูณ4ได้24ครับตอบแค่นี้ครับเพราะฉะนั้นเวลาตอบก็เอาสิ่งที่เขาถามมาตอบครับ6เป็น 25% ของ24นั่นเองครับ จบ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเรียนรู้ทั้งหมดมานะครับเราลองเอามาประยุกต์ใช้กับโจทย์ปัญหาข้อนี้ให้หน่อยนะ ข้อ1นะครับเขาบอกว่านนทรีนะครับได้รับเงินเดือน 20,000 บาท เขาต้องการผ่อนชำระค่าบ้านร้อยละ40ของเงินเดือน ตรงนี้ครับเขาใบมาให้ครับ 40 ร้อยละ 40นะของ เงินเดือนเท่าไหร่นะเนี่ยดูนะครับ และอยากทราบว่านนทรีผ่อนค่าบ้านเดือนละเท่าไหร่หาให้ครูหน่อยนะครับ ก็ขอจบ EP นี้นะครับ EP ที่ 3 ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ